พ ดิฉันนันทนา นันทวโรภาส สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา วันนี้ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ย้อนหลังไปเมื่อ ห้าสิบสอง ปีที่แล้ว สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก เหล่าวีรชนผู้กล้าได้ออกมาต่อสู้กับเผด็จการเรียกร้องรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยขอสดุดีวีรชนผู้แท่วถางสร้างประชาธิปไตยไว้ณรัฐสภาแห่งนี้ อนิจจา มาถึงวันนี้เรายังยืนอยู่ที่เดิม เรายังต้องต่อสู้เรียกร้องให้ได้รัฐธรรมนูญฉบับที่ประชาชนเป็นผู้ร่าง ไม่ใช่ฉบับที่นิติบริกรยัดเยียดให้เราใช้มาอย่างขมขื่น ทั้งหมกเม็ดซ่อนเงื่อนวางหมากกลเพื่อปล้นอำนาจอธิปไตยไปจากประชาชนหากดวงวิญญาณของวีรชน สิบสี่ ตุลายังวนเวียนอยู่กับประชาธิปไตยของไทยขอได้โปรดปัดเป่าเหล่ามารร้ายทายาทอสูรซากเดนเผด็จการให้พ้นจากการร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนี้ด้วยเถิด ท่านประธานที่เคารพคะวันนี้เรามีร่างรัฐธรรมนูญเข้าสู่การพิจารณาสามฉบับหากเรายึดมั่นในหลักการอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนเราก็ต้องให้สิทธิ์ในการกำหนดกติกาบ้านเมืองแก่พวกเขาดิฉันเห็นว่ามีเพียงสองร่างที่เข้าหลักการนี้คือร่างของพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนซึ่งเปิดให้มีการเลือกสสรจากประชาชนและให้รัฐสภาทำหน้าที่เป็นผู้คัดกรองในขั้นตอนสุดท้ายแม้ดิฉันจะมีเจตจำนงที่จะให้การคัดเลือกสสรมาจากประชาชนโดยตรงไม่ต้องอ้อมกลับมาที่รัฐสภาแต่ก็ไม่มีร่างของพรรคไหนที่กล้าหาญจะยกร่างเช่นนี้ จึงถือว่าร่างของพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนยึดโยงกับประชาชนเท่าที่จะเป็นไปได้ตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ แต่สำหรับร่างของพรรคภูมิใจไทยที่เปิดให้ประชาชนสมัครมาเป็นสสรแล้วให้สมาชิกรัฐสภาเป็นผู้เลือกทั้งหมดนั้นดิฉันคิดว่าเป็นร่างที่ประเมินประชาชนต่ำมาก ไม่เปิดให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมใดๆทุกอย่างกำหนดด้วยเกมในรัฐสภาซึ่งก็เป็นที่รู้กันอยู่ว่าสวที่กำลังพัวพันในคดีหัวอ้างยี่ฟอกเงินมีมากกว่าหนึ่งในสามของวุฒิสภาเมื่อรวมกับสสพรรครัฐบาลก็จะกลายเป็นเสียงข้างมากที่จะกำหนดตัวสสรได้เกือบทั้งหมดเช่นนี้แล้วเราจะได้สสรสีน้ำเงินรัฐธรรมนูญฉบับสีน้ำเงินหรือไม่ในฐานะสวดิฉันคงไม่อาจรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่ไม่เห็นหัวประชาชนเช่นนี้ได้ ท่านประธานคะแม้ดิฉันจะเห็นด้วยกับร่างของพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนแต่ดิฉันก็มีข้อเสนอแนะที่จะนำไปสู่กระบวนการในการแปรยติให้ ได้สสรและรัฐธรรมนูญที่มีประชาธิปไตยสูงสุดประการแรกเราจะต้องทำให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นรัฐธรรมนูญของประชาชน ดังนั้นในร่างของสสพริษฐ์ที่ใช้ชื่อว่าสภาที่ปรึกษาของที่ปรึกษาการร่างรัฐธรรมนูญนั้นไม่ตรงกับบทบาทไม่มีพลังไม่ขลังไม่ศักดิ์สิทธิ์ เราควรใช้ชื่อสภาร่างรัฐธรรมนูญให้ชัดๆไปเลยค่ะ ประการที่สองในร่างของพรรคเพื่อไทยกำหนดสัดส่วนตัวแทนที่ประชาชนเลือกมามากถึง สามต่อหนึ่ง คือประชาชนเลือกมาสามร้อยให้รัฐสภาเลือกเหลือหนึ่งร้อยเดนคิดว่าสองต่อหนึ่งก็จะทำให้เราเข้าใกล้เจตนารมณ์ของประชาชนมากยิ่งขึ้น ประการที่สามจะต้องมีการเปิดเวทีสาธารณะเพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนอย่างกว้างขวางเพื่อนำเอาความเห็นของประชาชนไปประกอบการพิจารณายกร่างให้มากที่สุดในทุกประเด็นและประการสำคัญที่สุดที่แม้ไม่ได้อยู่ในร่างแก้ไขทั้งสามร่างนี้ก็คือเรื่องของคำถามประชามติเป็นเรื่องสำคัญมากๆที่อาจจะบิดเบือนเจตจำนงของผู้ลงประชามติได้ดังตัวอย่างคำถามพ่วงในการทำประชามติเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สร้างความสับสนให้กับประชาชนด้วยคำว่าให้ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาเป็นผู้พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับการเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีคำถามแบบสตอหมกเม็ดซ่อนเงื่อนชี้นำเช่นนี้ไม่ควรนำมาใช้ในการทำประชามติครั้งนี้คำถามควรจะตรงไปตรงมาเช่น หนึ่ง ท่านเห็นด้วยที่จะให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ สอง ท่านเห็นด้วยที่จะให้มีสสรตามข้อเสนอของรัฐสภาหรือไม่ ดิฉันหวังว่าการแก้รัฐธรรมนูญในครั้งนี้จะเป็นวาระแห่งชาติ ขอย้ำนะคะชาตินี้ค่ะ ที่รัฐบาลจะมีความจริงใจในการที่จะผลักดันให้มีการทำประชามติอย่างเสรีและเป็นธรรมเพื่อให้ได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นประชาธิปไตยพิทักษ์สิทธิเสรีภาพและอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงขอบคุณค่ะ